ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกลับมาแล้วมื้อนี้เราก็มาเปิดคลิปท่ามกลางแสงแดดที่โคตรจ้าเลยก็บ่ได้มีหยังหรอกวันนี้จะพาทุกคนไปลิ้นอืมซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด่านมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งก็คือเวียงจันทน์หนองคายเนาะตอนนี้ก็คือกำลังจะพากันไปไทยแต่ว่าเราจะเอารถไปเอง ส่วนขั้นตอนการข้ามมาด่านก็คือง่ายบ่ได้มีหยังหลายเลยเผลอแป๊บเดียวตอนนี้ก็พากันฮอดที่สนามบินอุดรแล้ว เอาจริงๆทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่แบบโคตรตื่นเต้นเลย เพราะว่าเราก็บ่เคยขี่ยนต์อยู่ไทยจักเทื่อแล้วก็บ่เคยมาสนามบินอุดร แอบลุ้นอยู่ได้ว่าสิทันยนต์บ่สุดท้ายก็คือทันจ้า เก็บขึ้นยนต์เลย เย้ในที่สุดเราก็ฮอดกรุงเทพแล้วเอาจริงๆโคตรตื่นเต้นเลยเพราะว่าบ่เคยมากรุงเทพจักเทื่อ
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes.
เลยคือสวรรค์ของแม่ค้าหั้นนะ พอแต่มาฮอดก็คือต้องไปกินข้าวนั่นแหละเพราะว่าหิวแรงตอนนี้ กินก็แบบมีให้เลือกหลายหลายแต่เราก็เลือกบ่ถูกเนาะสุดท้ายก็คือหั้นแหละ มากินเป็นแบบอาหารง่ายๆ ซื้อง่ายๆแบบนี้เลย กองทัพต้องเดินด้วยท้องแล้วตอนนี้ก็คือท้องอิ่มแล้วเราก็สามารถไปเลาะช็อปได้แต่เรามาแบบค่อนข้างที่จะค่ำมันก็เลยแบบมีหลายร้านที่ปิดหั้นนะก็เลยพากันมาเลาะเบิ่งลาดเลาว่าเอ้ยเขตนี้เป็นแนวนี้เด้อแล้วมื้ออื่นเราค่อยมาช็อปใหม่ ขนาดพากันมาค่อนข้างค่ำแล้วนี่ยังพากันเลาะแบบเต็มคาราเบลเลย พากันเลาะแบบบ่ฮู้อิดบ่ฮู้เมื่อยขนาดลงยนต์เดะหั้น แล้วก็พากันหิ้วเครื่องมาง่ายๆกลับห้องพักนะทุกคน พอแต่ตะเว็นตกดินก็ได้เวลาแต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อพากันไปลิ้น เปิดประเดิมด้วยการไปเยาวราชนั่นเองทุกคน เอาจริงๆเด้อ คันมากรุงเทพนะบ่ได้ไปเยาวราชก็คือคือมาบ่ฮอดนั่นแหละ เพราะว่ามันจำเป็นต้องได้ไปอีหลีอะทุกคน ฟีลก็คล้ายๆคือสีหอมบ้านเฮาหั้นแหละ ต่างแต่ว่าของกินแบบเพียบเลย คือแบบเป็นโซนแน่นทั้งสองเมืองอะ แล้วก็รถค่อนข้างหลาย คนก็ค่อนข้างแน่นเลย คือแบบมันมีร้านเด็ดร้านดังที่แบบเป็นแบบเจ้าดังอีหลีหลายๆเจ้าหั้นนะ ซึ่งเราก็บ่ได้ search เนาะ ก็คือแบบมีเอื้อแป้งเป็นคน search ว่าร้านใดที่เราควรจะต้องไป คนยืนกันแน่นๆก็คือร้านหูฉลามทุกคนที่แบบคนแน่นหลาย เราก็อยากกินนะ แต่ว่าแบบคิวมันหลายมากอะ อ่ะอ่ะมาถ่ายคลิปวิดีโอนำกันสักรูปหนึ่ง อ่ะก็คือคนหลายอีหลีจนแบบย่างจนตำกันหั้นนะ แล้วบ่แม่นตำค่อยๆได้ตำแบบแรงมาก อืมก็หั้นแหละ แต่ก็เพลินดีเพราะว่าแบบเบิ่งหลายคนเบิ่งผู้บ่าวเบิ่งอิหยังนู่นนี่นั่นแบบเออเพลินหูเพลินตาหั้นแหละ ได้มาทั้งทีก็ต้องเบิ่งให้ชื่นใจ แต่ว่าอันที่เราแบบกังวลใจที่สุดก็คือเราจะกินหยังดีน้อ เพราะว่าของกินมันแบบโคตรแน่นอะ โคตรหลายอะ จนบ่รู้จะเลือกกินหยัง
บ่มีวะ
คือแป้งเว้าหั้นแหละ เพราะว่าเอื้อยแป้งหั้นไป search มาแล้วว่าร้านเด็ดร้านดังแม่นโตใด แล้วเราก็อยากกินหูฉลามแต่ก็บ่ทัน สุดท้ายก็มาต่อคิวเพื่อไปกิน นี่เลยร้านมิชลินสตาร์คือกัน ซึ่งนี่ก็เป็นร้านแบบฮ้องแนวใดดี ร้านก๋วยจั๊บหวะ แม่นบ่วะ เออ คนลาวฮ้องก๋วยจั๊บหั้นแหละ ซึ่งแบบเบิ่งคือถ้วยน้อยทุกคน แต่พอได้ไปกินอีหลีอะ รสชาติแบบกลมกล่อมแล้วก็หอมพริกไทยแรง คันไผที่แบบ love พริกไทยหั้นนะ ร้านนี้ก็คือต้องกินแล้วแหละ แล้วก็เอาเป็นปาท่องโก๋เล็กๆลงไปใส่คือแซ่บ แล้วแบบอีกร้านหนึ่งที่แบบจะมากินก็ต้องเป็นร้านหมึกย่าง ซึ่งแบบคิวแน่นอะทุกคน แบบคนมาต่อซื้อหมึกร้านนี้แบบโคตรหลายเลย อืม แต่สุดท้ายก็ได้คิวของเราแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูเนาะว่ารสชาติมันจะแซ่บคือที่เขาเจ้าเว้าบ่ อดใจรอบ่ไหวเพราะว่าน้ำจิ้มหั้นเป็นตาแซ่บเปรี้ยวปากสุดๆเลยทุกคน ก็คือแบบโคตรหอมอะทุกคน โอ้ยเมื่อกี้ไผเบิ่งทันบ่ก็คือหมึกตกอะโคตรเสียดายเลย แต่ว่าตอนนี้คือหิวก็หิวแล้วต้องมาถอดรหัสถุงยางนี่แบบจะมัดแน่นไปใส่ สุดท้ายก็ได้กินเนาะ รสชาติก็คือแซ่บหั้นแหละ เพราะว่าน้ำจิ้มเพิ่นหั้นโคตรเด็ดเลย ส่วนหมึกก็คือ อืม ได้อยู่ได้อยู่ จะกินเท่านี้มันก็บ่ได้ปะ ต่อไปก็มาประเดิมกันที่กะแลมมะพร้าว มะพร้าวหอมๆใส่กับถั่วลิสง อืม coconut บวกกับถั่วลิสง perfect ที่สุดเลยทุกคน ก็คือมันโอเค รสชาติมันแบบมันได้อะ มาเปลี่ยนกันถ่ายเนาะทุกคน ให้แป้งกับป๊อปมาชิมมึงเนาะว่าแบบจะถูกใจบ่ เออเบิ่งจากหน้าตาก็คือมันโคตรแซ่บหั้นแหละ แล้วต่อมาก็เรามากินกันที่บ้าบิ่นทุกคน มันหอมอะ มันหอมจนที่เราอดใจบ่ไหว อย่าอย่าคิดว่าของหวานจะหมดเท่านี้เนาะ ต่อมาเรามากินกันที่เนยกรอบ อืม ก็คือรสชาติเนยกรอบมันหอมบ่ไหวก็เลยพากันลองซื้อมาชิมมึงเนาะว่ารสชาติจะเป็นแนวใด
อยากให้ฟังเสียงไกลๆด้วยเนาะ อยากให้ฟังเสียงไกลๆ แซ่บแซ่บ กัดไม้มันดู
ก็คือโคตรลงทุนเลยแหละ ลงทุนถ่ายอันเหม่งไฟเพื่อมาฟังเสียงเนยกรอบอะ ก็คือกรอบสมใจแล้วปะ มามื้อแรกก็จะพากันเมาเลยไม่ได้ปะ ก็คือมาฮอดไทยก็ต้องได้กินเบียร์ไทย ซึ่งเบียร์ไทยก็แบบมีเบียร์สิงห์เบียร์ช้างก็คือครบหมดแหละ แต่เราก็อยากลองชิมเบียร์อื่นไง แบบพากันเลือกโดนมากว่าจะกินหยังดี อืม ว่าจะไปบาร์หยังหั้นแหละ แต่ว่ามื้อแรกจะเมื่อยแบบจะเมาไม่ได้ มื้ออื่นเราต้องไปเลาะไง ก็เลยพากัน save energy ก็เลยพาซื้อหยังกรุบกริบเบาๆไปกินอยู่ห้องนอนอยู่โรงแรมเอาสินะ อืม เป็นผู้หญิงเนาะกินเบียร์มันก็ต้องมีของแกล้มนำแหละ อืม และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือมาไทยต้องได้ขี่ตุกตุกป่ะทุกคน เอาจริงๆคือแบบตุกตุกอะโคตรได้ใจ feel ประมาณแบบเบิ่งหนังอัน Fast and Furious สิบหั้นนะทุกคน คือเร็วแรงทะลุนรกมาก ลุงแบบซิ่งได้เต็มคาราเบลทุกคน ตอนนี้คือพากันม่วนแล้ว พากันเลาะจนเมื่อยกินจนอิ่ม แต่สุดท้ายตุกตุกได้ เอ็ม วี พี จ้า จะซิ่งไปไสลุง เอาใจวัยรุ่นเวอร์ และอยากจะมาสารภาพทุกคนก็คือก่อนจะเลือกตุกตุกได้อะ พวกข่อยแบบโคตรลีลาเลย พากันเลือกตุกตุกที่มันมีไฟแสงสีได้บ่ซั้นบ่ขึ้นอีกได้หั้นนะ เบิ่งจากสภาพคือต้องเกาะเสาแล้วแหละทุกคนบ่ซั้นปลิว
ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วคันยังบ่ทันได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับพวกเราอีกเด้อ เพราะว่าใกล้จะฮอดหนึ่งแสน sub แล้ว
อาๆอย่าฟ้าวหายไปไสเด้อ นี่หากะ อี พี แรก ถ้าติดตาม อี พี ต่อไปแหน่เด้อ